เล่นกันนะครับ อ่า ก็เข้าเกม ไปเลย เพิ่งโหลดมาสดๆเลยนะเนี่ย จริงเพิ่งโหลดมาสดๆเลย เรามันเข้าเกมนะครับผม โอ้เข้าเกมโคตรนานเลย มันจะเอาเวลาไหนไปทำมาหากินครับเนี่ย เข้าเกม นี่ เยอรมัน อ่า มาแล้ว เมืองก็สวยดีเนาะ เดี๋ยวผมเบาเสียงเกมหน่อยดีกว่าเผื่อเสียงเกมแม่งดังกว่าเสียงผม เบาเสียงอ่า เบาเสียง โอเคประมาณนี้ก็พอละ โอเค สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่งานเหรอ โอเค โอแมน โอเค เราต้องขับรถไปที่จุด waypoint นะครับ ถ้าถามว่าจุด waypoint คืออะไรก็ไอ้ตรงสีน้ำเงินนั่นนะเขาเรียกว่า waypoint เข้าใจไหม อ่า ก็มาทางนี้นะครับ เอ้ยทำไมมันเร็วทำไมเลี้ยวเร็วจังวะ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ รู้สึกว่าเขาจะให้เราไปที่บ้าน อ่ะได้มาสองพันแล้ว โอ้โห อย่างดีอ่ะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผม เอ้า อ๋อ น่าจะให้เรา เออ mark ที่บ้านมั้ง เออ บ้าน บ้าน เข้าใจแล้ว บ้านเราอยู่ตรงนี้ ก็ set waypoint กับโลก โอเค เราขับไปเลยเฮ้ยยังยังยัง เราต้องเปิดไฟก่อน เออ เพลงเพราะดีว่ะ ได้ยินไหม มันแบบแนวสงบสงบอะ ยังติดลิขสิทธิ์บานเป็นร้อยล้านอีก เสียงเกมด้วย แต่ผมจะพยายามพูดให้เสียงดังนะครับ ให้แบบกลบเสียงเกมไปอะ จะได้ไม่ต้องติดลิขสิทธิ์เพลงเขา เพลงเราไม่ได้ใส่นะครับ เพลงของเกมเขาใส่ให้ เราไม่ได้จ่าย อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับ นี่ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้มันโบสถ์ ไม่รู้ว่ามีสุสานหรือเปล่านะข้างในต้องมีแหละ ผมเคยทำงานอันหนึ่งแล้วเห็นอะแล้วถามว่าทำไมทำงานแล้วเคยเห็นก็ เห็นเขาแบบเล่น แล้วก็มาดู เฮ้ยอะไรของมึงวะมึง ทำงานแล้วมึงไปบอกว่า อะไรเขาเล่นมาแล้วมึงก็ไปดูไม่ต้องตกใจไปครับกับผมเคยเล่นมาแล้ว เอองงอะไรอ่ะ เออใช่ทุกคนผมเคย ครับ ไปแล้วครับ บินไปแล้วครับ ผมเคยดูนะจากช่องช่องหนึ่งอ่ะ ก็คือเขาแบบ ขุด ไม่ได้ขุดดิ เขาไปเจอแบบ Easter egg สำคัญในเกมอ่ะ ไม่รู้ว่าสำคัญหรือเปล่านะ ก็คือ มันเป็นแบบรถของเล่นภาคสอง เป็นรถหน้าตักหลังขุดอ่ะ แล้วก็รถเครนอ่ะทุกคน ผมก็อยากเจอเหมือนกันนะ แต่ยังไม่ได้เปิดเมืองเลย โอเค แล้วเราก็คุยไปนะครับ แค่นี้เหรอ วิวซี ไงต่ออ่ะ อ่ะ ได้มาแล้วสองพัน เออ ยังไงต่อครับ อ่า next morning เออ โอ้ ออแมน เอ้ย หลังคาแตกเป็นอะไรวะ แมวเดินหลังคา แมวสะดุดหลังคาเหรอ ผมชอบมุมมองในรถมากเลยเกมเนี่ย โคตรชอบอะ เป็นคนที่โคตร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 ชอบ มุมมองเกมเนี่ย มุมมองในรถนะ แม่งโคตรเฟี้ยวเกี้ยวสามก้อนอะ เออ แต่ รถบางคันก็แบบ ผมก็ชอบดูมุมมองข้างนอกนะ หรือไม่ก็ข้างในอะ ยังไงมันก็โคตรเฟี้ยวเกี้ยวสองก้อนนะทุกคน โคตรเฟี้ยวเกี้ยวสองก้อนเลย โอเค เราเข้าไปจอดตรงจุด waypoint เลย เอียด เลยมั้ยน่ะ ถอยหลังก่อน เอียด ตึง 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 โอเค แล้วไงต่อ ให้เรา เปลี่ยนโหมดเหรอ อ่า โอเค เกมนี้เราสามารถปรับไอ้ เขาเรียกว่ายังไง ปรับไอ้ตรง เออ control มั้ง ให้มันใหญ่ขึ้นได้เนี่ย เนี่ย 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 มันก็ใหญ่ละ เอาให้ดู เนี่ย มันก็ใหญ่แล้วใหญ่กว่าเดิมไหมทุกคน ก็ใหญ่กว่าเดิมแหละ ว่าเขาให้ทำไงต่อ กลางเฉยๆเหรอ อ๋อ โอเค กลางใช่ไหม นี่ยังไง กลางไว้ก่อน เออ ปิดไฟ เปิดทำไมอ่ะ ไม่รู้นะเกมนี้มันจะนานเท่าคอนซิมสองหรือเปล่า ให้เรากางเคนไว้เลย เวเลต พาเลตอะไร ให้เราลองไปยกก่อนเหรอหรือไง ไม่รู้นะ น่าจะเปลี่ยนมุมมองปะ เออ มุมมองนี้ค่อยถนัดหน่อย โอ้ย โอเค มาเลย มาเลย อีก อีกครับ อีก โอเค ยังไงต่ออ่ะ อ๋อ ต้องเปลี่ยนมุมมอง เข้าใจแล้วครับผม ไงต่ออ่ะ เปลี่ยนมุมมองนะเนี่ย ไม่ใช่ ใช้มุมมองไหนอ่ะ อ๋อ มุมมองนี่เหรอ เออ มุมมองนี้ เอ้า อะไรเนี่ย โอ้โห โอเค เราสามารถยกได้แล้วครับผม ตามจริงมันก็ยกได้แหละ โอเค ตึ้ง แล้วเราก็ไปเอาอีกอันนึง แล้วก็หันไปเลย ไป เร็ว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  เดี๋ยว โอ้ รีบอ่ะ เอ้า โอ้โห อะไรเนี่ย วางผิด โอ้ย ลุง ลุง ใจเย็นดิลุง ไม่รู้เรื่อง โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค มาต่อครับทุกคน อ่า โอเคครับผม แล้วเขาให้เราล็อก เรียบร้อย แล้วก็ น่าจะเอาเครนลง ดูดิเราจะลง ได้เหมือนต้นฉบับหรือเปล่า คือผมว่าเดี๋ยวผมเบาเสียงเกมอีกหน่อยว่ะ ตามจริงเราไม่ต้องไปเบาอันก็ได้เรามา ลด sound effect ตรงเนี้ยให้เหลือแค่เท่าเพลงก็พอ หรือแล้วแต่คนชอบนะครับผม แล้วเขาให้เราเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ โอเคได้มาสองพันนะ น่าจะได้ หกพันมั้งเดิมมากกว่านั้นก็ไม่รู้ก็คือรวมๆคน โอเคเขาบอกให้เราถอยนะครับแล้วก็ถอยไป โอ้ทุกคนผมว่าเพลงแม่งน่าจะดังแน่เลยผมว่าลิขสิทธิ์มาลงที่ผมแน่เลย โอเคเอาสองขีดก็พอเดี๋ยวเพลงแม่งดังเกิน ลิขสิทธิ์มาลงผมเต็มๆอีก โอเคถอยไปตรงจุด waypoint เลย อืม เรียบร้อย ผมบอกว่า ให้อีกหน่อยอีกหน่อย โอเค กลางเคนเลยมั้งเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แล้วยังไงต่ออ่ะ เธอให้เราไปยกหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกถ้ามีภาษาไทยนี่ก็คงดีอ่ะ มาดอยแล้วไงครับ ได้ไง เอ้าโหอะไรของพี่แกเขาเนี่ย อ๋อน่าจะให้เราปลดล็อกโอเคเรียบร้อย เอ้าไม่เกี่ยวลูกพี่ โอเค เราก็เอาไม้ บล็อกไม้หรืออะไรสักอย่างนะครับไปวางเลย ตึงตึงตึงเรียบร้อย โอเคเราก็ต้องยกไอ้ ท่อนไม้สอง <laughs> ไม่รู้ท่อนไม้แท่งไม้อะไรสักอย่าง ไปวางตรงจุดสีน้ำเงินนี่เลยนะครับ แต่บางคนเขาก็น่าจะรู้แล้วเนาะ ก็มาเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับผมอย่าคิดมาก โอเค ให้มันเป็นสีเขียวนะคะแล้วเราค่อยวาง โอเค ตรงนี้เราสามารถหมุนได้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมุนไปทำไม แล้วก็เอาไอ้บล็อกอิฐนะครับ หรือกระเบื้องก็ไม่รู้ มาวางไว้ตรงสีน้ำเงิน ตรงขอบสีน้ำเงินนั่นเลยครับ โอเค แล้วก็ยกบูมไปนะครับ มาวางตรงนี้ โอ้ ตึงตึงตึง ไงต่อครับ ไงต่อครับลุง เก็บเครนเหรอหรือไง อ๋อ After some time เวลาถัดไป ผมไปเมนู ได้ ให้เรากดแต่ มันค้างครับลุง หืมอะไร แป๊บหนึ่งนะ เออ ทุกคนครับ ผมก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะอะไรเหรอครับ ก็คือรู้สึกว่าเกมผมมัน เหมือนจะค้างนะครับ ก็ขอหยุด stream เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ผมก็จะมา คลิปให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ